มาเจอแล้วนะครับ สาวกการบ้านพี่เม็ค วันนี้ผมจะมาส่งการบ้านพี่เม็คนะครับ และสูตรครั้งที่ 62 รอบที่แล้วเป็นการบอกสูตรเกี่ยวกับการหาพื้นที่ ทรงปริซึมนะครับ รอบนี้จะมาเป็นทรงพีระมิดนะครับ ไปดูอันที่ 1 หาพื้นที่ผิวข้าง จะใช้สูตร เศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐาน คูณด้วยสูงเอียงนะครับ คูณสูงเอียง สูงเอียงนี้จะแทน L นะครับ L เขียนแบบนี้ ต่อไปไปดูต่อไปนะครับ หาพื้นที่ผิวทั้งหมด การหาพื้นที่ผิวทั้งหมด ใช้สูตร พื้นที่ผิวข้าง บวก พื้นที่ฐานครับ พื้นที่ฐาน อันสุดท้าย การหาปริมาตรนะครับ จะใช้สูตรเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐาน คูณสูงตรงครับ คูณสูงตรง สูตรตรงนี้จะแทนด้วย h ครับ ค่า h สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ